พาช็อปเวียดนามคราวนี้ไม่ได้ไปเช้าเย็นกลับนะคะ แต่ว่าค้างคืนค่ะพร้อมที่จะเอามาหนึ่งแบบจัดเต็มปี 2025 นี้มีอะไรน่าโดนกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะซื้อน้ำหนักกระเป๋าใบใหญ่โหลดมาโดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะ
เตรียมที่จะช้อปปิ้งแบบจัดเต็ม
ประเดิมด้วยร้านแรกนะคะ On On Made ร้านนี้เนี่ยก็จะมีทั้งชุดออกงานแล้วก็ชุดน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะคะเบอร์ก็ดูมาเป็น 2 ตัวนี้นะคะ แต่polka dot ใส่ตรงอก
ไม่ได้ค่ะเสียใจมากก็เลยได้
ตัวนี้ไป 1 นะ ไปกันต่อค่ะที่ตึก 42 ตัวนี้ก็ปักหมุดตามนี้ได้เลยนะ แล้วก็เดินไล่เลยค่ะเบอร์เริ่มตั้งแต่ร้านนี้นะ
มาเจอตัวนี้คือน่ารักมาก polka dot แบบตะโกนคือบัวอินกับ polka dot มากเลยนะคะ ก็เลยทุบไปหนึ่งตัว
ร้านต่อมาห้ามพลาดเลยใครที่เป็นสายแซบสายเปรี้ยวสายแบบสับสับ Y2K Y2K นะคะและนี้คือมีแบบจัดเต็มแต่ว่าแนวน่ารักน่ารักก็มีนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแซบๆค่ะเป็นคอลเลคชันใหม่ของเขานะคะ
ค่ะ
คือคอลเลคชันนี้เลย บัวก็ดูเป็นกระโปรงแบบชั้นๆแล้วก็เป็นเสื้อตัวนี้ก็ได้ไปอย่างละหนึ่งค่ะสำหรับใครที่เป็นสาวหวานสาวแบ๊วสายคาเฟ่ต้องมาร้านนี้ เสื้อผ้าแต่ละตัวค่อนข้างที่จะหวานเลยค่ะ แล้วก็ใส่ในชีวิตจริงได้ อย่างบัวเห็นหมวกอันนี้ก็คือ cute มากก็เลยทุบมาหนึ่งนะคะ แล้วก็เสื้อตัวนี้เนี่ยบัวลองแล้วเข้ารูปสุดๆ ก็ทุบมาอีกหนึ่งกระเป๋าอีกหนึ่งถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองแบบหวาน แต่ก็มีความซ่อนเปรี้ยวก็อยากให้มาร้านนี้ผ้าแต่ละตัวคือจะให้อารมณ์ feel ประมาณว่าฉันเป็นสายหวานนะแต่ฉันก็อยากแซบบัวก็ได้ไปประมาณ 4-5 ตัวนะคะ
เดินไปเดินมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน
ว่าจะจบแล้วใช่ปะแต่ไม่จบเราเดินไปที่มาม่าไวรัสต่อ
คราวที่แล้วมาโบมาร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายแล้วเงินโบไม่พอทุกคนแต่คราวนี้คือทุบแล้วก็ทุบอย่างเดียว บอกเลยค่ะว่าได้มาหลายคอลเลกชันมากแล้วก็คือเต็มมือเลย
ว่าฟ้ามืดแล้วจะกลับหรอไม่กลับค่ะเดินมาต่อที่ L ในเรื่องของแบบที่ไม่ซ้ำใครในเรื่องของ
โซ
cutting อ่ะบอกให้ร้านนี้นะ เพราะว่าเป็นชุดที่ใส่แล้วเข้ารูปแล้วสวยทุกตัว
โบก็คือเสียหายไปค่อนข้างเยอะกับร้านนี้นะคะ คือได้แบบเยอะมากน่าจะประมาณ10กว่าตัวนะ
รวมวันแรกก็จะประมาณนี้ย่อมเยากี่โมงวันที่ 2 คือตั้งใจจะมาซื้อรองเท้าร้านนี้เลย
โมง
เพราะว่าเขาบอกว่าน่ารักแล้วก็แบบดีไซน์เก๋ก็รู้สึกนะ
เอ๊ะ
เพราะว่ามีหลาย ๆ อันเลยแล้วก็หลาย ๆ ทรงที่น่ารักสุด ๆ แต่ว่าด้วยความที่กระเป๋าเรามีพื้นที่จำกัดบัวก็เลยได้ไปประมาณ 3 คู่ก็ได้มาเป็นคู่นี้แล้วก็คู่นี้นะคะ
คู่
คู่นี้ที่เห็นครั้งแรกเหมือนเป็น feel แบบเราใส่กางเกงแล้วมีเข็มขัดอะคือเก๋นะ แล้วก็ได้คู่นี้ไปอีกหนึ่งค่ะ ไปกันต่อที่ร้านนี้เลย ซึ่งบัวถ่ายรูปลงเป็นรูปนี้ไปใช่ไหมคะ ก็มีคนถามเยอะมากเลยว่าเป็นของอะไรก็จะเป็นของแบรนด์นี้เลยนะแรกกะจะเอาเป็นสีดำแต่ว่านางตะกล้องบอกว่าสีขาวสวยกว่าก็เลยเลือกเป็นสีขาวค่ะคิดว่าจะจบแล้วก็ไม่จบค่ะ คือเดินทั้งสายอะคือร้านเสื้อผ้าเยอะมากทุกคน แล้วร้านเนี้ยเป็นชุดน่ารักน่ารักแล้วผ้าดีสุดๆอะบัวได้ไปประมาณ 3 ตัวนะคะอ่ะอันนี้ให้ดูเลยคือเราเดินทั้งถนนอะคือจะเป็นช็อปเสื้อผ้าเต็มไปหมด เราไม่รู้เลยว่าจะต้องเข้าร้านไหนเพราะมีทั้งสองฝั่งข้างทางเลยอยากแวะทุกร้านมากแต่กระเป๋าอะคือได้แค่25
เลยนะ
โลนะคะ ก็ต้องห้ามใจตัวเองไปก่อน ส่วนมาเลือกดูร้านนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวน่ารักค่ะ cutting ก็โอเคนะ แล้วก็พาราไม่แรงมากบัวก็ได้ไป 2 ตัว แล้วร้านที่อยากมาที่สุดนั่นก็คือร้านบาร์บีบูร้านนี้เลยค่ะ
กว่าจะเดินมาถึงร้านนี้เนี่ยก็เสียหายไปค่อนข้างเยอะนะคะ
พอมาถึงเนี่ยก็ไม่รีรอเลยค่ะบัวก็ลองชุดเนาะแล้วคือชุดแต่ละตัวเข้ารูปมากแล้วมีความเรียบหรูในตัวก็ยังคงความน่ารักอยู่
แต่
ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่ทำถึงทำจึ้งถึงแม้จะมีคอลเลกชันไม่เยอะมากผ้าคือให้แบบสับแล้วก็ผ้าดีมาก
บัวเนี่ยทำเป็นเล่นนะก็ได้ไปอยู่ประมาณ4คอลเลกชันค่ะ
ควรเก็บจริงๆ ลงให้ดูเลยนะคะว่าแอบไปแวะซื้อกระเป๋ามาด้วย คือแบรนด์นี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่เขาดังในเรื่องของกระเป๋าเหมือนกันนะ บัวก็แอบได้กระเป๋าสี่เหลี่ยมอันนี้มาคือมีหลากหลายมากอะทุกคนเวียดนามคือของเยอะจริงอะไรจริงควรมาเลยว่าสายช็อปต้องถูกใจสิ่งนี้สุดนี้ค่ะอยากให้มีเอามาหนึ่งบ่อยๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งไปเติมไฟให้กับเพื่อนๆด้วยนะ
ค่ะ มา สุด
ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูเปิดถุงช็อปก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ